อาร์ตธนภัทร รัตนกระจ่าง เยาวชนฝีมือจัดจ้านที่หัดเล่นกีตาร์ตั้งแต่ สี่ ขวบ และทำให้กรรมการอึ้งทึ่งมาแล้วในการออดิชั่น
เป็นอันนี้ผมอันนี้ผมผมจริงใช่ไหมผม
เป็นยังไงครับลักษณะทีมผมเป็นยังไงครับ
ผมจริงครับผมจริง
อายุอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ สิบหก ปีครับ
สิบหกปี
เด็กอยู่
โหเป็นไงล่ะเรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจครับผม
โอ้ดูลักษณะก็รู้ว่าเป็นนักบริหารธุรกิจนะครับ
น่าจะไปทางศิลป์นะ
วันนี้มาในเพลงคนนิรนามครับผม เขามาจากที่ใด ไร้คนสนใจ ไม่มีใครถามแต่เช้าเหงื่อน้องท่วมหน้า โลมไหลกายา อ่อนล้าโรยแรง อีสานบ้านเขามันแล้งดินแตกระแหงผู้คนระสานสานแส เขา ผู้พเนจรไม่มีมุงหมอนพักผ่อนกายา สืบเท้าเดินก้าวย่ำมา จุดหมายข้างหน้า มุ่งหางานทำแดนกรุง ผู้คนล้นหลามกลายเป็นคำถามที่ไหนจะมีงานทำ อุบลอุดรหนองคายกาฬสินธุ์สุรินทร์และศรีสะเกษ สุดเขตสุดแคว้นแดนที่ราบสูงสู่กรุงมุ่งมาด้วยความลำเค็ญ ได้รู้ได้เห็นได้เป็นคนนิรนาม งานหนักงานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนเกียจคร้านทำในก็ทำเอางานเหล็กงานหินงานทรายงานปูนงานไม้ทำในก็ทำเอางานดีเงินดีงานเบา งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้ พวกเขาคนนิรนาม งานหนักงานเหนื่อยงานนานไม่เป็นคนกันพานทำได้ก็ทำเอางานเหล็กงานหินงานทรายงานปูนงานไม้ทำได้ก็ทำเอางานดีเงินดีงานเบา งานดีเงินดีงานเบาใครจะจ้างพวกเขาคนนิรนาม
โอ้โห ดูแล้วเป็นยังไงครับ
พลังเสียงดีอีตอนสนุกก็หนูสนุกมากไปหน่อยมั้งเสียงมันจะแกว่งแกว่งไปนิดนะลูกนะ แต่ก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
ขอบคุณครับ
ครับดีครับร้องสัดส่วนได้ร้องได้ดีครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่อ้วนค่ะ
พี่ฟังอาร์ตตั้งแต่อาร์ตอายุแปดขวบตอนนี้อาร์ตกำลังก้าวสู่จากจากเสียงที่เป็นเด็กมาเป็นผู้ใหญ่ พอมาตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเสียงเริ่มแตกแล้วอาร์ตยังหาโฟกัสของเสียงตัวเองไม่เจอจะต่ำก็ยัง control ไม่อยู่พอจะขึ้นสูงมันก็มันก็ยังนั่นอยู่และอีกอย่างหนึ่งใครเป็นคนแนะนำให้ตัดผมทรงนี้ วันนี้
ปกติจะเปียนะครับ
ใช่ แค่เนี้ย เรา <laughs> นึกว่ามีอะไร หาโฟกัสให้เจอแล้วอนาคตจะสดใสแน่นอน
พี่ดุกนะครับ
ชื่นชมความสามารถของน้องเขานะฮะ แต่ว่าตินิดเดียว เลือกเพลงที่มันไม่เหมาะกับเสียงเราไปหน่อยวันนี้เพลงเนี่ยความเก็บกดชีวิตหนักมากอะไรเงี้ยมาจากอีสานอดอยากมาอะไรเงี้ยนี่เสียงเสียงของน้องมันบางไปนิดนึงถ้าเลือกเพลงที่ไม่ต้องเก็บกดขนาดนี้มันจะดีกว่านี้ก็ได้นะลองไปหาเพลงที่แบบเหมาะกับตัวเราดูอ่าเดี๋ยวฟังป๋าเทพบ้าง
ครับก็เขาก็ร้องดีแต่ว่ายังเสียอย่างที่พ่อว่านั่นแหละมัน action มากไปร้องอะไรมันก็เลยการร้องมันก็เลยแกว่งๆไงและอย่างหนึ่งป๋าอยากจะให้ร้องเพลงเนี่ยกระชับกระชับการร้องเริ่มต้นรู้สึกมันจะอืดไปครับผมกระชับกระชับ